ไอ้เรื่องนายกเศรษฐาที่ว่าหลุดจากนายกนะที่ถูกเรื่องแต่งตั้งพิชิตนะที่เขาออกจากนายกนะผมสาบือชั่วอย่างแรงเรื่องนี้นะผมว่าไรชั่วนี่เรื่องนี้นะอีเหลือเพื่อไทยนายกทักษิณเขาพลาดขนาดนั้นเลยเขาพลาดขนาดว่าไปแต่งตั้งคนที่เคยถูกเรื่องมาเป็นรัฐมนตรีเลยระดับนายกทักษิณนั่นนะนักกฎหมายในพรรคบรมาจารย์ทั้งนั้นถึงไปพลาดเรื่องแบบนี้นะตัวคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นยากพอสมควรแหละถูกไหมล่ะไปพลาดง่ายขนาดนั้นนะผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำมันต้องมีเงี่ยนงำถูกไหมล่ะไม่รู้นายกทักษิณแกถูกบังคับจำต้องไปตามดีลไหมล่ะนี่ถูกไหมล่ะแกจะเป็นต้องคืนตำแหน่งนายกไงข้างอนุรักษ์ถึงแกไม่รู้เอานายกเศรษฐาออกหรืออะไรแบบนี้นะแกไม่รู้ว่าวิธีไหนแล้วนายกเศรษฐาออกมันลงนะถึงก็เอาวิธีนี้หว่าอะไรแบบนี้แต่งตั้งพิชิตเลยเอ็มถูกเรื่องแค่ตัวเดียวก็คือจบนายกเศรษฐาออกว่าโยนตำแหน่งนายกหลบให้ข้างอนุรักษ์แต่ว่าตอนนี้แกไม่โยนไปให้แล้วข้างอนุรักษ์กันนะแกโยนหลบไปให้อนุทินอะไรแบบนี้นะเพราะว่าอนุทินมันยังเหลื่อมๆข้างอนุรักษ์เลยล่ะมันไม่อันตรายเหมือนข้างอนุรักษ์เองกันนะแกไม่อ่านโยนไปเลยข้างอนุรักษ์ให้พีรพันธ์อะไรแบบนี้แกกลัวนายกทักษิณนั้นแกไม่อ่านโยนถึงตอนนี้แกถือด้ามแบบนี้แน่นอนนะแกไม่โยนไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนั้นแกอาจจะไปตามดีลจริงแต่ว่าดีลนั้นนั้นเปลี่ยนจากพีรพันธ์เป็นอนุทินอะไรแบบนี้นะถึงหาวิธีให้นายกเศรษฐาลงจากตำแหน่งไม่ได้ก็คือนั้นนะแต่งตั้งพิชิตซะเลย <laughs> ไม่รู้หาทางออกเปลือนนะตัวนึกสภาพว่าพลาดได้เหรอตัวตัวคิดว่าเขาพลาดง่ายขนาดนี้เลยเหรอไปแต่งตั้งคนที่เคยถูกเรื่องเป็นรัฐมนตรีตัวคิดว่าเขาพลาดง่ายเหรอผมว่าเรื่องนี้มันผิดธรรมชาตินี่เรื่องนี้นายกเศรษฐาโดนหักหลังตัวเชื่อผมนะควันธง